สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ใจสงบเพราะพบธรรม ค่ำคืนนี้ก่อนที่แสงตะวันจะลับขอบฟ้า และปล่อยให้ความมืดมิดเข้าครอบคลุม ผมขอเชิญชวนทุกท่านละทิ้งความวุ่นวาย ปล่อยวางความเหนื่อยล้าที่แบกรับมาทั้งวัน แล้วมาล้อมวงฟังเรื่องราวที่อาจจะแทงใจ แต่ให้แสงสว่าง เกี่ยวกับคำถามที่ว่าทำไมคนดีต้องเจ็บก่อนเสมอ หากคุณคือคนหนึ่งที่กำลังตั้งคำถามกับโชคชะตา คลิปนี้ถูกสร้างมาเพื่อเยียวยาและปลุกพลังในใจคุณโดยเฉพาะ ฟังให้จบก่อนเอนกายลงนอนในคืนนี้ เพื่อให้ธรรมะได้ทำหน้าที่ซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอในหัวใจคุณไปพร้อมๆกันนะครับ
ทำไมคนดีต้องเจ็บก่อนเสมอ คำถามนี้เป็นเสมือนรอยร้าวในใจของใครหลายคน ที่พยายามรักษาศีล รักษาธรรมะ และทำความดีมาตลอดชีวิต แต่กลับต้องเผชิญกับบททดสอบที่หนักหน่วง และความทุกข์ที่ดูเหมือนจะยุติธรรมน้อยเหลือเกิน ในมุมมองของธรรมะ การที่คนดีต้องเจ็บปวดนั้น ไม่ใช่บทลงโทษจากสวรรค์ แต่มันคือวิถีแห่งการเจียระไนชีวิต ลองนึกภาพทองคำแท้ หากไม่ผ่านไฟที่ร้อนแรง ก็ไม่อาจขับไล่สิ่งสกปรกออกมาได้จนกลายเป็นทองเนื้อบริสุทธิ์ ความเจ็บปวดของคนดี คือแบบฝึกหัดระดับสูงที่โลกหยิบยื่นให้ เพื่อทดสอบว่าความดีที่เรามีนั้น เป็นความดีที่แท้จริง หรือเป็นเพียงเปลือกนอกที่ฉาบไว้เพียงยามที่มีความสุข บ่อยครั้งที่ความดีถูกนำมาทดสอบด้วยความอยุติธรรม ความเห็นแก่ตัวของผู้อื่น หรือการถูกหักหลัง เมื่อคนดีเผชิญกับสิ่งเหล่านี้ หัวใจย่อมเกิดบาดแผล แต่นั่นคือจุดเริ่มต้นของการสร้างขันติ หรือความอดทนอันยิ่งยวด ธรรมะสอนให้เรามองเห็นว่า ทุกความเจ็บปวดคือครูผู้ยิ่งใหญ่ ที่สอนให้เราปล่อยวางความคาดหวังว่าทำดีต้องได้ดีในทันที เพราะกฎแห่งกรรมนั้นซับซ้อนและเที่ยงตรง แต่มันมีจังหวะเวลาของมันเอง การเจ็บก่อนของคนดี เปรียบเสมือนการสะสมกำลังใจ การเรียนรู้ที่จะโอบกอดความทุกข์ด้วยความเข้าใจ และการบ่มเพาะความเมตตา แม้ในวันที่โลกใจร้ายกับเราที่สุด เมื่อเราผ่านความเจ็บปวดนั้นไปได้ด้วยหัวใจที่ยังคงยึดมั่นในธรรมะ จิตใจของเราจะแข็งแกร่งขึ้น มั่นคงขึ้น และทรงพลังยิ่งกว่าเดิม จงจำไว้ว่า ต้นไม้ที่รากอย่างลึกและแข็งแรงที่สุด มักจะเป็นต้นไม้ที่เคยผ่านพายุฝนและลมแรงมานับครั้งไม่ถ้วน ความเจ็บปวดในวันนี้คือปุ๋ยชั้นดีที่จะทำให้ความดีของคุณเบ่งบานอย่างสง่างามในวันหน้า อย่าเพิ่งถอดใจจากความดี อย่าเพิ่งหันหลังให้ธรรมะเพียงเพราะความเจ็บปวดชั่วคราว เพราะจุดหมายปลายทางของคนดีที่อดทน คือความสงบสุขที่ยั่งยืนและลึกซึ้ง ซึ่งคนที่ไม่เคยผ่านความเจ็บปวดจะไม่มีวันเข้าใจ ความเจ็บปวดอาจจะเข้ามาทักทาย แต่ความดีและธรรมะในใจคุณจะเป็นประทีปส่องทาง ให้คุณเดินผ่านความมืดมิดไปสู่แสงสว่างที่งดงามที่สุด เป็นความภาคภูมิใจที่เงินทองหรืออำนาจใดๆ ก็มิอาจซื้อหามาครอบครองได้เลย
หากจะขยายความให้ลึกซึ้งลงไปอีก เหตุผลที่คนดีต้องเผชิญกับความเจ็บปวดก่อนใครเพื่อนนั้น ในทางธรรมะ เราอาจมองได้ว่าเป็นเพราะจิตของคนดีมีความละเอียดอ่อน เมื่อจิตมีความเมตตา มีความเห็นอกเห็นใจผู้อื่นสูง จิตดวงนั้นย่อมรับรู้ถึงแรงกระทบได้ไวกว่าจิตที่หยาบกระด้าง เปรียบเสมือนผ้าขาวสะอาด แม้เพียงรอยหยดน้ำหมึกเล็กๆหยดลงไป เราก็มองเห็นความเปื้อนนั้นได้อย่างชัดเจน ในขณะที่ผ้าที่เปรอะเปื้อนอยู่แล้ว ต่อให้โดนสาดโคลนใส่เพิ่ม ก็อาจจะไม่รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงใดๆเลย ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นกับคนดี จึงไม่ใช่เครื่องหมายของความพ่ายแพ้ แต่มันคือเครื่องหมายของผู้มีปัญญา เพราะในวินาทีที่เราเจ็บ หากเราใช้ธรรมะนำทาง เราจะเริ่มตั้งคำถามกับชีวิต เราจะเริ่มมองเห็นสัจธรรมที่ว่า ความสุขนั้นไม่เที่ยง และความทุกข์เองก็เป็นเพียงแขกจร คนที่ทำดีแล้วเจอแต่ความราบรื่นมาตลอด มักจะหลงระเริงไปกับอัตตาและตัวตน คิดว่าตนเองเก่ง คิดว่าตนเองควบคุมทุกอย่างได้ แต่คนดีที่เคยเจ็บปวดมานักต่อนัก จะเป็นผู้ที่รู้จักความถ่อมตัว และมีความเข้าใจโลกอย่างแท้จริง ลองพิจารณาดูเถิดว่า การที่คนดีถูกเอารัดเอาเปรียบ หรือถูกมองข้ามความสำคัญ มันคือบททดสอบเรื่องการสละออก จาคะ เราทำความดีเพื่อหวังผลตอบแทน หรือเราทำความดีเพราะมันคือสิ่งที่เราควรทำ หากเรายังเจ็บปวดเพราะคนอื่นไม่เห็นหัว นั่นแสดงว่าธรรมะในใจเรายังต้องการการขัดเกลา ความเจ็บปวดนี่เองที่จะเคี่ยวเข็นให้เรายกระดับจิตใจ จากการทำดีเพื่อเอาหน้า มาเป็นการทำดีเพื่อความสงบของใจตนเองอย่างแท้จริง
นอกจากนี้ในวัฏฏะสงสารอันยาวไกล เราต่างเคยสร้างกรรมกันมานับไม่ถ้วน การที่คนดีต้องเจ็บปวดในวันนี้ อาจเป็นการชดใช้กรรมเก่าให้เบาบางลงด้วยวิถีที่สงบ การเผชิญความทุกข์ด้วยใจที่เป็นธรรมะ คือการตัดวงจรเวรกรรมไม่ให้ลุกลามต่อไป
เมื่อเราเจ็บแล้วเราไม่จองเวร เมื่อเราทุกข์แล้วเราไม่เบียดเบียนกลับ นั่นคือการที่เรากำลังทำความสะอาดจิตวิญญาณของเราให้บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นในทุกๆย่างก้าว อย่าได้น้อยใจในโชคชะตา อย่าได้มองว่าโลกนี้ไม่มีความยุติธรรม เพราะความยุติธรรมของธรรมะนั้น ไม่ได้วัดกันที่ใครได้อะไรมากกว่าใครในทางโลก แต่วัดกันที่ใครมีใจที่ตื่นรู้มากกว่ากัน ความเจ็บปวดที่ผ่านเข้ามา มันกำลังสร้างบารมีให้กับคุณ ยิ่งเจ็บหนักและยังยืนหยัดในความดีได้ บารมีนั้นยิ่งสูงส่ง แรงกระแทกของชีวิตที่โถมเข้ามา คือแรงส่งที่จะผลักดันให้คุณเข้าใกล้ความหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่นได้เร็วขึ้นกว่าเดิม จงปล่อยให้ความเจ็บปวดทำงานของมันไป ส่วนเราก็ทำหน้าที่รักษาธรรมะในใจเราต่อไป ความดีที่ต้องแลกมาด้วยหยาดน้ำตา มักจะมีคุณค่ามากกว่าความดีที่ได้มาโดยง่ายเสมอ เพราะมันคือความดีที่ผ่านการพิสูจน์แล้วว่า ไม่ว่าโลกจะมืดมนเพียงใด แสงสว่างในหัวใจของคุณก็จะไม่ยอมมอดดับลงไปอย่างง่ายดาย
หากเราจะดิ่งลึกลงไปในกระแสแห่งธรรมะให้ยิ่งขึ้นไปอีก เราจะพบความลับประการหนึ่งว่า ความเจ็บปวดที่คนดีได้รับนั้น คือกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นถึงความเกาะเกี่ยวของจิต หลายครั้งที่เราบอกว่าเราเป็นคนดี แต่ในความดีนั้น เรายังแอบแฝงไปด้วยความคาดหวังที่รุนแรง เราคาดหวังว่าเมื่อเราซื่อสัตย์โลกต้องซื่อสัตย์กับเรา เราคาดหวังว่าเมื่อเรามีน้ำใจ คนอื่นต้องเห็นค่า เมื่อความคาดหวังนั้นไม่ถูกตอบสนอง ความเจ็บปวดจึงพุ่งพล่านเข้าสู่ใจ ทัมมะในขั้นที่สูงขึ้นไป จึงสอนให้เราเจ็บเพื่อที่จะตื่น ตื่นมาเห็นว่าแท้จริงแล้ว แม้แต่ความดีก็เป็นเพียงสภาวะหนึ่งที่เราต้องทำ แต่เราไม่ควรไปยึดมั่นถือมั่นว่า มันคือเครื่องมือในการแลกเปลี่ยนผลประโยชน์กับจักรวาล การที่คนดีต้องเจ็บปวดก่อนเสมอ จึงเป็นการฝึกให้เราทำความดีแบบมือที่สะอาด คือการให้โดยไม่หวังผล การรักโดยไม่หวังครอบครอง และการเกื้อกูลโดยไม่ต้องการคำชื่นชม มองให้ดี ความเจ็บปวดคืออำนาจลึกลับ ที่ช่วยคัดกรองกัลยาณมิตรออกจากชีวิตเรา ในยามที่เรามีความสุขและประสบความสำเร็จ ใครๆก็อยากเข้ามารุมล้อม ใครๆก็อยากเป็นเพื่อนกับคนดี แต่ในยามที่คนดีต้องล้มลง ในยามที่ถูกใส่ร้าย หรือในยามที่เผชิญวิกฤตจนเจ็บปวดเจียนตาย วินาทีนั้นเองที่ทัมมะจะทำหน้าที่คัดคนที่ไม่ใช่ออกไปจากวงจรชีวิต
คนที่ยังยืนอยู่ข้างคุณในวันที่คุณไม่มีอะไรเหลือ นั่นคือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่ความเจ็บปวดมอบให้
นอกจากนี้ ความเจ็บปวดของคนดียังเป็นพลังงานที่เปลี่ยนเป็นความเมตตาที่ไม่มีประมาณ คือ กรุณา คนที่ไม่เคยอกหัก จะปลอบใจคนอกหักได้ไม่ลึกซึ้ง คนที่ไม่เคยถูกโกง จะเข้าใจความรู้สึกของคนสิ้นเนื้อประดาตัวได้อย่างไร การที่คุณต้องเจ็บก่อน เจ็บหนักกว่าคนอื่น นั่นคือการที่โลกกำลังเตรียมคุณให้เป็นผู้เยียวยา เมื่อคุณผ่านพ้นพายุลูกนี้ไปได้ คำพูดของคุณ แววตาของคุณ และทัมมะที่คุณถ่ายทอดออกไป จะมีน้ำหนักและมีพลังมหาศาลในการฉุดดึงผู้คนออกจากกองทุกข์ เพราะคุณคือผู้ที่รู้แจ้งในความเจ็บปวดนั้นด้วยตัวเอง อย่าได้มองว่าความเจ็บปวดคือศัตรู แต่จงมองว่ามันคือมิตรผู้ซื่อสัตย์ที่เดินเข้ามาตบไหล่เราแล้วบอกว่า ยังมีบางอย่างในใจเธอที่ยังไม่ปล่อยวางนะ ทุกครั้งที่น้ำตาไหล ให้มองว่ามันคือการล้างตาให้สะอาด เพื่อที่จะมองเห็นโลกตามความเป็นจริง โลกที่วุ่นวาย โลกที่เต็มไปด้วยกิเลส โลกที่มีทั้งคนรักและคนชังเป็นธรรมดา ยิ่งคุณเป็นคนดีที่ถูกกระทำ ยิ่งเป็นโอกาสทองในการฝึกอุเบกขา การวางใจให้เป็นกลางท่ามกลางคำครหา การรักษาศีลให้มั่นคง ในวันที่คนรอบข้างไร้ศีลธรรม สิ่งเหล่านี้คือการสร้างมหาบารมี ที่จะสลักลงไปในเนื้อหนังและวิญญาณของคุณ ความดีที่ไม่ได้ผ่านการทดสอบ ก็เหมือนดาบที่ยังไม่ได้ผ่านการลับ ย่อมไม่อาจตัดกิเลสให้ขาดสะบั้นได้ ดังนั้นจงโอบรับความเจ็บปวดนั้นไว้ด้วยความขอบคุณ ขอบคุณที่ความทุกข์เลือกมาเยือนเรา เพราะนั่นแปลว่าเรามีความเข้มแข็งพอที่จะแบกรับมันได้ ทัมมะไม่ได้สอนให้เราเป็นคนดีที่อ่อนแอ แต่สอนให้เราเป็นคนดีที่มีหัวใจดุจเพชร ที่แม้จะถูกทุบด้วยค้อนแห่งโชคชะตากี่หมื่นครั้ง เนื้อแท้แห่งความดีข้างในก็ยังคงเปล่งประกาย และแข็งแกร่งกว่าเดิมอย่างไม่มีที่สิ้นสุด หากเราจะพิจารณาให้ลึกซึ้งลงไปถึงแก่นแท้ เหตุผลที่คนดีต้องเผชิญกับความเจ็บปวดซ้ำแล้วซ้ำเล่า ในทางทัมมะอาจเปรียบได้กับการที่ธรรมชาติกำลังเคี่ยวกรำอัญมณีแห่งจิตใจ ลองสังเกตดูเถิดว่า ผ้าที่สะอาดที่สุดย่อมเห็นรอยเปื้อนได้ง่ายที่สุด และจิตที่ตั้งมั่นอยู่ในความดีงาม ย่อมไวต่อกระแสแห่งความทุกข์มากกว่าจิตที่มืดบอดด้วยกิเลส การที่คนดีต้องเจ็บก่อน ไม่ใช่เพราะสวรรค์กลั่นแกล้ง แต่เพราะคนดีมีสำนึกที่จะรับผิดชอบต่อการกระทำของตนเองและผู้อื่น จนบางครั้งกลายเป็นการแบกรับโลกทั้งใบไว้บนบ่าเพียงลำพัง
ในกระแสแห่งทัมมะ ความเจ็บปวดคือเครื่องมือในการละลายตัวกูของกู เมื่อเราทำดีแล้วถูกปฏิเสธ เมื่อเราซื่อสัตย์แล้วถูกหักหลัง วินาทีนั้นเองที่อีโก้หรืออัตตาในใจเราจะถูกบดขยี้ หากเราไม่มีทัมมะ เราจะโกรธแค้นและกลายเป็นคนเลวตามโลกไป แต่หากเราใช้ทัมมะนำทาง เราจะเห็นว่าความเจ็บปวดนี้กำลังสอนให้เราปล่อยวางความคาดหวัง การเป็นคนดีที่แท้จริง คือการทำความดีเพื่อความดี ไม่ใช่ทำความดีเพื่อแลกกับความสุขตามใจอยาก หากเรายังเจ็บเพราะไม่ได้ดั่งใจ นั่นแปลว่าเรายังไม่ได้ทำความดีเพื่อความหลุดพ้น แต่เราทำเพื่อสะสมกิเลสในรูปแบบของบุญนั่นเอง ความเจ็บปวดของคนดียังทำหน้าที่เป็นเข็มทิศที่คอยชี้บอกทางสว่าง เมื่อเราเจ็บจากการถูกเบียดเบียน เราจะเข้าใจอย่างลึกซึ้งถึงรสชาติของความทุกข์ และนั่นจะเปลี่ยนเป็นมหากรุณาในใจ เราจะไม่อยากเบียดเบียนใครอีก เพราะเรารู้แล้วว่าความเจ็บนั้นมันทรมานเพียงใด คนดีที่ผ่านความเจ็บปวดมามาก จะกลายเป็นผู้ที่มีหัวใจกว้างขวางดุจมหาสมุทร มหาสมุทรนั้นไม่ว่าใครจะสาดของเสียหรือหย่อนสิ่งโสโครกใดๆลงไป มันก็ยังคงความยิ่งใหญ่และสงบนิ่งอยู่ได้เสมอ เช่นเดียวกับจิตที่มั่นคงในทัมมะ ต่อให้คนทั้งโลกจะรุมทำร้ายด้วยคำพูดหรือการกระทำ จิตนั้นก็ยังคงความบริสุทธิ์และเยือกเย็นได้ด้วยพลังแห่งปัญญา
ยิ่งไปกว่านั้น ในมิติของกฎแห่งกรรม การที่คนดีในชาตินี้ต้องทนทุกข์ อาจเป็นการปิดบัญชีเก่าอย่างเร่งด่วน ทัมมะสอนให้เรามองว่า วิบากกรรมที่ถาโถมเข้ามาในขณะที่เรากำลังทำความดี คือการที่ผลกรรมไม่ดีในอดีตถูกเร่งให้ปรากฏผล เพื่อที่จะจบสิ้นกันไป มันคือการล้างหนี้เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับรับผลบุญที่บริสุทธิ์ยิ่งขึ้นในอนาคต คนที่ทำดีแล้วเจ็บ จึงควรภูมิใจว่าเรากำลังเผชิญกับบททดสอบสุดท้าย ก่อนที่จะก้าวข้ามไปสู่ความสงบที่ถาวร ลองมองดูความจริงของธรรมชาติ เมล็ดพันธุ์ที่ยอดเยี่ยมที่สุด หากไม่ถูกฝังลงในดินที่มืดมิดและชื้นแฉะ หากไม่ถูกเปลือกหุ้มกดทับจนแทบแตกสลาย มันก็ไม่อาจจะแทงยอดอ่อนออกมาสู้แสงตะวันได้ ความเจ็บปวดของคนดีคือดินที่มืดมิดนั่นเอง มันคอยโอบอุ้ม คอยกดดัน คอยบีบคั้น เพื่อให้เราได้ใช้พลังแฝงในใจเบ่งบานออกมาเป็นปัญญา หากโลกนี้มีแต่ความสะดวกสบายสำหรับคนดี ความดีนั้นก็คงจะอ่อนแอและไร้ค่า เป็นเพียงความดีตามกระแสที่ไม่ได้ผ่านการพิสูจน์ด้วยเปลวไฟแห่งความจริง
จงจำไว้ว่า ความเจ็บปวดไม่ได้เข้ามาเพื่อทำลายคุณ แต่มันเข้ามาเพื่อทำลายสิ่งที่ค้างคาในใจของคุณต่างหาก มันมาเพื่อทำลายความยึดติด ทำลายความหลงผิดว่าเราเก่งกว่าคนอื่น และทำลายกำแพงที่กั้นเราออกจากความจริงของชีวิต เมื่อใดคุณสามารถยิ้มให้กับความเจ็บปวดได้ด้วยใจที่เป็นธรรมะ เมื่อนั้นคุณจะพบว่าความสุขที่แท้จริง ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าใครจะปฏิบัติต่อคุณอย่างไร แต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณจัดการกับใจตัวเองอย่างไร ท่ามกลางความผันผวนของโลกใบนี้
หากเราจะพิจารณาให้ดิ่งลึกลงไปจนถึงรากเหง้าแห่งจิตวิญญาณ เหตุผลที่คนดีต้องเผชิญกับความเจ็บปวดก่อนเสมอ ในทางธรรมะนั้น เปรียบได้กับการที่ทองคำแท้ต้องทนต่ออุณหภูมิที่แผดเผา เพื่อขับไล่แร่ธาตุที่แปลกปลอมออกไป ความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาใส่คนดี ไม่ใช่ความโชคร้าย แต่มันคือกระบวนการฟอกจิต ให้ใสสะอาดจนสามารถมองเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ โดยมีม่านหมอกแห่งความหลงผิดมาบดบัง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดี คนที่มีธรรมะในใจ มักจะดูเหมือนเป็นผู้แพ้ในสายตาของคนทั่วไป แต่ในความเป็นจริง การที่เราเจ็บปวดจากการถูกกระทำ แต่เราเลือกที่จะไม่กระทำกลับด้วยความรุนแรง นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการประกาศอิสรภาพของจิตใจว่า ไม่มีใครสามารถบังคับให้เรากลายเป็นคนเลวได้ เพียงเพราะเขาเลวใส่เรา ความเจ็บปวดนี้เองคือบททดสอบของสัจจะบารมี ว่าเราจะยังคงรักษาคำสัตย์ที่จะเป็นคนดีอยู่ไหม ในวันที่ความดีนั้นไม่ได้ให้รางวัลเป็นลาภยศหรือสรรเสริญ ลองสังเกตดูเถิดว่า เมื่อเราเจ็บปวดถึงที่สุด จิตใจของเราจะเกิดสภาวะสลดสังเวชต่อวัฏฏะสงสาร ความเจ็บปวดของคนดีคือเครื่องเตือนใจว่า โลกนี้ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยจากความทุกข์อย่างแท้จริง หากคนดีทำดีแล้วมีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดเวลา เราก็คงจะติดอยู่ในกรงทองแห่งบุญ จนลืมหาทางหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ความเจ็บปวดจึงเป็นเหมือนกัลยาณมิตรที่เข้ามาสะกิดเตือนให้เราเห็นว่า สังขารนี้เป็นทุกข์ การยึดมั่นในบุคคลเป็นทุกข์ และการหวังให้โลกเป็นอย่างที่เราคิดนั้นยิ่งเป็นทุกข์ ยิ่งไปกว่านั้น ความเจ็บปวดที่คนดีได้รับ มักจะกลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนที่เปลี่ยนโลก หากพระโพธิสัตว์ไม่เคยเจ็บปวดเพราะเห็นความทุกข์ยากของสัตว์โลก ท่านคงไม่มีวิริยะบารมีที่จะบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้ ความเจ็บปวดของคุณในวันนี้คือการบ่มเพาะมหาเมตตา เมื่อคุณผ่านความเจ็บปวดมาด้วยธรรมะ คุณจะมีดวงตาที่มองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นได้ชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจคนที่เคยทำร้ายคุณว่า เขาก็เป็นเพียงผู้ที่ถูกกิเลสครอบงำ จนน่าสงสารยิ่งกว่าตัวเราที่ถูกเขากระทำเสียอีก
การเป็นคนดีที่ต้องเจ็บก่อน ยังเป็นเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ภายในใจ เมื่อความเจ็บปวดเข้ามาทำลายความคาดหวังจนหมดสิ้น ใจจะเกิดพื้นที่ว่าง
พื้นที่ว่างตรงนั้นเองที่ปัญญาจะเข้าไปสถิตอยู่ได้อย่างเต็มที่ จากเดิมที่เราเคยดีเพราะอยากให้คนรัก เราจะเปลี่ยนเป็นดี เพราะเห็นว่าความดีคือหน้าที่ของชีวิต ความเจ็บปวดจะเคี่ยวกรำให้เรากลายเป็นอิสระจากเสียงชื่นชมและคำสาปแช่ง เมื่อใดที่เราเจ็บจนถึงจุดที่ใจนิ่งสงบได้ เมื่อนั้นธรรมะจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจของเรา อย่าได้หวาดกลัวต่อพายุแห่งความทุกข์ เพราะคนดีที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างยาวนาน จะมีความงดงามที่เยือกเย็นและทรงพลัง เหมือนกับพระจันทร์ที่ส่องสว่างที่สุดท่ามกลางความมืดมิดของราตรี ความเจ็บปวดไม่ได้เข้ามาเพื่อดับแสงในใจคุณ แต่มันเข้ามาเพื่อกำจัดเมฆหมอกที่บังแสงสว่างนั้นอยู่ต่างหาก ยิ่งคุณถูกบีบคั้น ยิ่งคุณต้องอดทน ธรรมะในใจคุณยิ่งจะสุกงอมและเข้มข้นขึ้นทุกขณะ จงมองความเจ็บปวดด้วยหัวใจที่กตัญญู ขอบคุณที่มันทำให้เราไม่ต้องเป็นคนโง่ที่หลงระเริงในโลกที่จอมปลอม ขอบคุณที่มันสอนให้เราพึ่งพาตัวเอง พึ่งพาธรรมะ แทนการพึ่งพาคำชมจากปากคนอื่น ความเจ็บปวดคือบันไดที่จะนำพาคนดีให้ก้าวข้ามจากปุถุชนไปสู่ความเป็นอริยชน เป็นผู้ที่อยู่เหนือกระแสของโลก แม้จะคลุกคลีอยู่กับโลก แต่ไม่เปียกชื้นด้วยความเศร้าหมองของโลกเลยแม้แต่น้อย
หากเราจะพิจารณาให้ดิ่งลึกลงไปจนถึงรากเหง้าแห่งจิตวิญญาณ เหตุผลที่คนดีต้องเผชิญกับความเจ็บปวดก่อนเสมอ ในทางธรรมะนั้น เปรียบได้กับการที่ทองคำแท้ต้องทนต่ออุณหภูมิที่แผดเผา เพื่อขับไล่แร่ธาตุที่แปลกปลอมออกไป ความเจ็บปวดที่ถาโถมเข้ามาใส่คนดี ไม่ใช่ความโชคร้าย แต่มันคือกระบวนการฟอกจิต ให้ใสสะอาดจนสามารถมองเห็นโลกตามความเป็นจริงได้ โดยไม่มีม่านหมอกแห่งความหลงผิดมาบดบัง ในโลกที่เต็มไปด้วยการแข่งแย่งชิงดี คนที่มีธรรมะในใจมักจะดูเหมือนเป็นผู้แพ้ในสายตาของคนทั่วไป แต่ในความเป็นจริง การที่เราเจ็บปวดจากการถูกกระทำ แต่เราเลือกที่จะไม่กระทำกลับด้วยความรุนแรง นั่นคือชัยชนะที่ยิ่งใหญ่ที่สุด มันคือการประกาศอิสรภาพของจิตใจว่า ไม่มีใครสามารถบังคับให้เรากลายเป็นคนเลวได้ เพียงเพราะเขาเลวใส่เรา ความเจ็บปวดนี้เองคือบททดสอบของสัจจะบารมี ว่าเราจะยังคงรักษาคำสัตย์ที่จะเป็นคนดีอยู่ไหม ในวันที่ความดีนั้นไม่ได้ให้รางวัลเป็นลาภยศหรือสรรเสริญ ลองสังเกตดูเถิดว่า เมื่อเราเจ็บปวดถึงที่สุด จิตใจของเราจะเกิดสภาวะสลดสังเวชต่อวัฏสงสาร ความเจ็บปวดของคนดีคือเครื่องเตือนใจว่า โลกนี้ไม่มีที่ไหนที่ปลอดภัยจากความทุกข์อย่างแท้จริง หากคนดีทำดีแล้ว มีแต่ความสุขกายสบายใจตลอดเวลา เราก็คงจะติดอยู่ในกรงทองแห่งบุญ จนลืมหาทางหลุดพ้นจากความยึดมั่นถือมั่น ความเจ็บปวดจึงเป็นเหมือนกัลยาณมิตรที่เข้ามาสะกิดเตือนให้เราเห็นว่า สังขารนี้เป็นทุกข์ การยึดมั่นในบุคคลเป็นทุกข์ และการหวังให้โลกเป็นอย่างที่เราคิดนั้นยิ่งเป็นทุกข์ ยิ่งไปกว่านั้น ความเจ็บปวดที่คนดีได้รับ มักจะกลายเป็นพลังงานขับเคลื่อนที่เปลี่ยนโลก หากพระโพธิสัตว์ไม่เคยเจ็บปวดเพราะเห็นความทุกข์ยากของสัตว์โลก ท่านคงไม่มีวิริยะบารมีที่จะบำเพ็ญเพียรจนตรัสรู้ ความเจ็บปวดของคุณในวันนี้คือการบ่มเพาะมหาเมตตา เมื่อคุณผ่านความเจ็บปวดมาด้วยทัมมะ คุณจะมีดวงตาที่มองเห็นความทุกข์ของผู้อื่นได้ชัดเจนขึ้น คุณจะเริ่มเข้าใจคนที่เคยทำร้ายคุณว่า เขาก็เป็นเพียงผู้ที่ถูกกิเลสครอบงำจนน่าสงสารยิ่งกว่าตัวเราที่ถูกเขากระทำเสียอีก
การเป็นคนดีที่ต้องเจ็บก่อน ยังเป็นเรื่องของการจัดสรรพื้นที่ภายในใจ เมื่อความเจ็บปวดเข้ามาทำลายความคาดหวังจนหมดสิ้น ใจจะเกิดพื้นที่ว่าง พื้นที่ว่างตรงนั้นเองที่ปัญญาจะเข้าไปสถิตอยู่ได้อย่างเต็มที่ จากเดิมที่เราเคยดีเพราะอยากให้คนรัก เราจะเปลี่ยนเป็นดีเพราะเห็นว่าความดีคือหน้าที่ของชีวิต ความเจ็บปวดจะเคี่ยวกรำให้เรากลายเป็นอิสระจากเสียงชื่นชมและคำสาปแช่ง เมื่อใดที่เราเจ็บจนถึงจุดที่ใจนิ่งสงบได้ เมื่อนั้นทัมมะจะหลอมรวมเป็นหนึ่งเดียวกับลมหายใจของเรา อย่าได้หวาดกลัวต่อพายุแห่งความทุกข์ เพราะคนดีที่ผ่านการเคี่ยวกรำมาอย่างยาวนาน จะมีความงดงามที่เยือกเย็นและส่งพลัง เหมือนกับพระจันทร์ที่ส่องสว่างที่สุดท่ามกลางความมืดมิดของราตรี ความเจ็บปวดไม่ได้เข้ามาเพื่อดับแสงในใจคุณ แต่มันเข้ามาเพื่อกำจัดเมฆหมอกที่บังแสงสว่างนั้นอยู่ต่างหาก ยิ่งคุณถูกบีบคั้น ยิ่งคุณต้องอดทน ทัมมะในใจคุณยิ่งจะสุกงอมและเข้มข้นขึ้นทุกขณะ จงมองความเจ็บปวดด้วยหัวใจที่กตัญญู ขอบคุณที่มันทำให้เราไม่ต้องเป็นคนโง่ที่หลงระเริงในโลกที่จอมปลอม ขอบคุณที่มันสอนให้เราพึ่งพาตัวเอง พึ่งพาทัมมะ แทนการพึ่งพาคำชมจากปากคนอื่น ความเจ็บปวดคือบันไดที่จะนำพาคนดีให้ก้าวข้ามจากปุถุชน ไปสู่ความเป็นอริยชน เป็นผู้ที่อยู่เหนือกระแสของโลก แม้จะคลุกคลีอยู่กับโลก แต่ไม่เปียกชื้นด้วยความเศร้าหมองของโลกเลยแม้แต่น้อย
สุดท้ายนี้ ความเจ็บปวดอาจเป็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ แต่ทัมมะจะเป็นเพื่อนแท้ที่ไม่มีวันทอดทิ้งคุณ หากคุณรู้สึกว่าเนื้อหาในวันนี้ช่วยให้ใจที่กำลังบอบช้ำกลับมาเข้มแข็งขึ้นได้อีกครั้ง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แบ่งปันแสงสว่างนี้ให้กับคนที่คุณรัก และกดติดตามช่องใจสงบเพราะพบธรรม เพื่อที่เราจะได้เติบโตทางจิตวิญญาณไปด้วยกันในทุกๆวัน ขอให้ค่ำคืนนี้เป็นคืนที่ใจของคุณสงบอย่างแท้จริง หลับลึกในอ้อมกอดของความดี และตื่นมาด้วยพลังที่เต็มเปี่ยม ราตรีสวัสดิ์ครับ